สวัสดีครับทุกคน ใช่นะฮะ สุดยอดไปเลย ผมยังใส่ชุดนี้อยู่ ชุดที่ผมไปช่วยเพื่อน กูพูดเรื่องนี้แล้วกูก็ขึ้นเหมือนกัน เยี่ยมไปเลย ใช่นะฮะ คือผมเนี่ย จะไปหาเพื่อน เพราะผมจะไปสอนกีตาร์กับมัน เพราะมันก่อนหน้านั้นมันบอกให้ผมไปสอนกีตาร์มัน พอกูไปปุ๊บ ป่ะ ทำโต๊ะกัน เพราะว่ามันจะต้องทำโต๊ะ เพราะว่ามันจะเข้าค่ายลูกเสือ ถามว่าผมปฏิเสธได้ไหม ได้ แต่พอกูปฏิเสธปุ๊บ กูจะทำอะไร เพราะฉะนั้นผมก็ช่วยเพื่อน ก็ไปตัดไม้ แล้วก็เหลาไม้ เหลา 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 ผ่าครึ่ง แล้วก็ตั้งชื่อโต๊ะนั้นว่าโต๊ะเหี้ย แล้วก็มีคำถามว่า กูเกิดมาทำไม ใช่ แค่นั้นเลยครับ จบแล้ว วู้ฮู้ เพิ่งกินข้าวอิ่ม มันเลยซึมๆ แล้วก็ ใช่ ใช่ แล้วก็เพื่อนมันติดเงินอยู่ผมอยู่ 20 บาท ใช่ อะไรอีกล่ะ ใช่ แล้วก็เราก็มีกีตาร์อยู่ที่บ้านหลังนั้นประมาณ 5 ตัว แล้วก็มีคน 3 คนที่เล่นกีตาร์ได้หนึ่งในนั้นมีผม ผมก็เล่น แล้วก็เล่นกันคนละเพลง สุดยอดไปเลย เล่นประสานเสียงกันคนละเพลง สุดยอด วู้ฮู้ พอแล้ว คลิปมันจะ 2 นาทีแล้ว